ไอ้นี่แหละอะไรนะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happiness of Foy ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ร้านเสียวหลังค่ะ
ร้านเสี่ยวหลังนะคะ ก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อแถวแถวย่านสำเพ็งนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปกันนะคะทุกคน หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
ไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ทุกคนคะในที่สุดนะคะแล้วก็มาถึงร้านแล้วนะคะ นะคะ โดยเมนูให้เลือกนะคะ มีอะไรบ้างคะ
กะเพราไก่ครับ
แล้วก็จะมี น้ำ <laughs> แล้วก็จะมีไก่กระเทียมนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ พร้อมไหม พร้อมชิมไหม ไปค่ะเดี๋ยวเรารอดูตอนอาหารมากันนะคะทุกคน เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือกะเพราไก่นะคะทุกคน ราคาเท่ากับหมูกระเทียมนะคะ 40 บาท มาแล้วนะคะทุกคนกะเพราไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อร่อยมากๆเลยนะคะกะเพราไก่ ก็คือแบบราคา 40 บาทคือคุ้มมาก อร่อยไหมเจ๊ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงไหนพูดสิ รสชาติเป็นไงแซ่บแบบ ผ่านไหม ทุกคนคะมาแล้วนะคะสมาชิกเราอีก2คนนะคะที่จะไปกินด้วยนะคะ เลี้ยงใช่ไหม
คนเดียวไม่หมดหรอกดูดิ
เลี้ยงใช่ไหม เลี้ยงใช่ไหม เลี้ยงหรือไม่เลี้ยง
ไม่
ทำไมไม่เลี้ยง
ไม่มีตังค์มี20 บาทเลย
อิ่มอิ่มอิ่มไหมคะ ไม่หมด เหลือ
เรียกดิ
เหลือ
เรียก
เรียกอะไร
เรียกให้หน่อย
คนจ่ายตังค์เจ๊ หลังนะคะจากเราออกร้านไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ข้าวเป็นไงบ้างคะทุกคน ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ให้เยอะเนอะ
ใช่
แล้วก็คุ้มราคามากๆเลยเสร็จแล้วเรากินอะไรต่อ
มากคุ้มมากค่ะ ชานมไข่มุกค่ะ
ชานมไข่มุกค่ะ อะค่ะ ของเกดเป็นอะไร ชื่อเมนู
ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวอะไร
เขียวนมค่ะเขียวนมไข่มุกค่ะ
เขียวนม ราคา 35 บาทนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นโกโก้บานาน่านะคะ ทุกคน เพิ่มไข่มุกด้วยนะคะ ก็มีคนละครึ่งด้วยเนาะก็
ใช่
นะคะร้านนี้ดีนะคะพิกัดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดินออกมาจากร้าน เสี่ยวหลังนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอร้านชานมไข่มุกนะคะ ทุกคนแบรนด์อะไรนะเกด แบรนด์อะไรคะ นี่ชื่อแบรนด์อยู่นี่ถุงเนี่ยที่ถุงมิชานะคะ ทุกคนไงก็มาลองชิมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ ทุกคน รสชาติเป็นไงบ้างคะ สำหรับชาเขียวรสชาติเป็นไงบ้างคะ
หวานค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ทำได้
หวานกำลังดีค่ะร้อนค่ะร้อนแดด
ส่วนช็อกโก้บานาน่าค่ะ ก็แบบกลิ่นกินเข้าไปคำแรกนะคะกลิ่นบานาน่าแบบแรงมากเลยนะคะ นะคะเท่ากับทริปนี้นะคะ แล้วก็ จบกันไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นไงก็ รีวิวสั้นๆของเรานะคะ ทั้งชานมไข่มุกแล้วก็ทั้งร้านเสี่ยวหลังนะคะ ยังไงใครอยากมากินนะคะ ก็มากินได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บายยังไงนะคะ ก็โอ้ย <laughs> นะคะ ทุกคนก็สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย